สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้เสร็จแล้ว
สวัสดีครับพ่อครัวใหญ่เชฟใหญ่
สวัสดีครับ
เชฟใหญ่ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ผัดเอ่อหมูสามชั้นสตอครับ
โอ้โห
ผัดกะปิ
ลาบปากครับวันนี้ลาบปากแหมการประชุมมันดีอย่างนี้นี่เอง
ใช่แล้ว
<laughs> ได้ได้กินของอร่อย
เรียกว่าเบื้องหลังของการประชุม
อ่าฮะ แล้วปกติการประชุมนี้เอ่ออิ่มทุกครั้งไหมครับ
อิ่มทุกครั้งค่ะอิ่มแล้วห่อด้วย
อ๋อ <laughs> นอกจากได้นอกจากได้ยอดธุรกิจแล้วยังได้อิ่มด้วยนะ
ใช่ค่ะ ได้น้ำหนักเพิ่มมาด้วยค่ะ
โอ้อันนี้หรือเปล่าจาน ยกไปเลยเนาะ
โอ้ เป็นการประชุมที่อบอุ่นดูอบอุ่นมาก โอ้ วันนี้เรามี โอ้โหแบบ ดูไซส์ครับดูไซส์โอ้โห ตอนนี้เราไม่มาเราไม่ได้มาทำรายการ บี เอ็น ไอ นะครับเรามาทำรายการกินกันนะฮะ
ได้
จุงจุง
อ่ะส่งเล็บ
เพราะว่าเบนกำลังจะส่งให้พี่เก่งเพราะพี่เก่งครบเบนก็เก่ง
หกสิบเจ็ด chapter ทั่วประเทศ เขาก็จะเอาตัวอย่างของ Shop แล้วก็เดี๋ยวพี่หนึ่งอาจจะไปถ่าย auto ด้วย ก็เอา auto ของ Power Chapter ครับกับ Shop ส่งไปเข้าไปในส่วนกลาง แล้วก็มีอีกสาม chapter ที่ แลกเปลี่ยนกันว่าที่เขา ได้แชร์ตอนที่พี่พงษ์ยังอยู่เนาะ อันนั้นนะครับ เขาทำยังไงเราทำยังไงมีความแตกต่างกันตรงไหนบ้างที่เราอยู่ใน บี เอ็น ไอ เนี่ยครับ วันนี้คือโอกาสที่ ที่เราได้มานั่งคุยกันเราได้มีโอกาสให้พี่หนึ่งนะครับเข้ามา เก็บภาพเก็บบรรยากาศว่าเราแชร์กันเรื่องอะไรบ้างเราถึงเติบโตจากสามคนขึ้นมาเป็นสิบเอ็ดขึ้นมาเป็นสิบเก้าคนในปัจจุบัน
โอเคนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเป็นพลังให้กับกลุ่มของตัวเองนะคะ แล้วก็ลงเล่นกับมันให้เต็มที่ ถ้าเกิดเราเล่นกับมันได้เต็มที่อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้กลับไปแหละ โอเคค่ะ ช่วง announcement เบสก็น่าจะมีประมาณนี้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเป็นพลังให้พี่อยู่ช่วงวันที่สี่วันที่ห้าด้วยนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเราแหละเป็นคนหนึ่งที่ต้องมีพลังก่อน เราต้องไปกระตุ้นทุกคน แล้วก็เป็นจุดหนึ่งที่ ที่เป็นพลังงานให้กับทุกคนแล้วเดี๋ยวมันก็ส่งต่อให้ทาง chapter เฮฮาล่าเริงเองนะคะ ก็เบสก็ฝากกลุ่ม Shop ไว้ก่อนละกัน
เนี่ยจำได้แค่ส่ง
แอลด้วย
ใช่วันนี้ก็ หลักๆของ Town Hall เดี๋ยวพูดถึงสิ่งที่พี่ดูอยู่เนาะก็คือความตั้งใจเนี่ยเอ่อมันเป็นการอัปเดตข่าวสารจากส่วนกลางเนาะแล้วก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์โลก
อืม
สถานการณ์เศรษฐกิจ ตอนนี้ว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะพอเข้าไปเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าช่วงเนี้ยเอ่อโลกเขาเป็นยังไงอยู่แล้วเราควรที่จะไปตรงไหนเพื่อที่จะให้ทัน
ตัวอะไร
ได้วันเนี้ยที่เป็น keyword หลักๆเนี่ยค่ะก็คือส่วนที่เป็น เอ่อการเริ่มต้นจากตัวเราเอง ที่จะพา เอ่อเราอะไปสู่เป้าหมาย มันมันไม่ใช่เป้าหมายใหญ่ตั้งไว้ข้างหน้าอย่างเดียวเนาะแต่จริงๆแล้วมันเริ่มจากเราที่เล็กๆนะคะแล้วมีวินัย แล้วทำมันซ้ำๆบ่อยๆจนกระทั่งอันนั้นน่ะมันสร้างระบบตัวเราขึ้นมาค่ะแล้วตัวเราในระบบอันนี้ที่เล็กๆอะมันจะไปหมุน คนอื่นๆน่ะในองค์กรเราในเอ่อ chapter เราอะไรเงี้ยค่ะซึ่งอันเนี้ยแป๊บมองว่าเออมันจะพาเราอะไปสู่เป้าหมายและเราอะเติบโตไปพร้อมกันได้อันนี้ก็คือทิปที่แป๊บได้มาวันนี้ใช่ขอบคุณค่ะ
จริงๆตัว Town Hall ครับ เราอะเป็นเริ่มต้นแหละ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอะเราเป็นนักธุรกิจกันทุกคนถูกไหมครับ แล้วในการทำธุรกิจเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราอะรู้ก่อน พัฒนาก่อนเราได้เปรียบเห็นด้วยไหมครับ
อืม
Town Hall หนึ่งชั่วโมงเนี้ยคือขุมทรัพย์
อืม
ทั้งเรื่องราวข่าวสาร up to date
อืม
ทั้ง mindset ที่เป็นเป็น booster mindset ในเรื่อง
อืม
business
อืม
เป้าหมายอะค่ะ ไม่ได้เป็นตัวบอกความสำเร็จ แต่ตัวที่บอกความสำเร็จของเราอะค่ะ
อืม
ก็คือระบบและ habit หรืออุปนิสัยของเรานี่เองเนี่ยแหละ คือตัวบอกความสำเร็จ
นี่คือไปอัปเดต
จะมาเรียนวันถัดไป
ครับเรียนเรียนกฎกฎข้อหนึ่งจะไปอัปเดตว่าคุณไปทำอะไรบ้างวันจันทร์เรียนอังคารใช่แต่จันทร์ไปแชร์กันในกลุ่มย่อยครับ
อ่า ก่อนที่จะเรียนวันอังคารอืม
ว่าเราไปอัปเดตอะไรมาบ้างแล้ว
ใช้เวลาเยอะไหมเนี่ย
เอ่ออังคารถ้าเรียนสองชั่วโมงบ่ายสามถึงห้าโมงเย็น
อืม
วันจันทร์อัปเดตแป๊บเดียวในไลน์ด้วยแป๊บเดียวเองครับประมาณหนึ่งชั่วโมงตอนห้าโมงเช้า
อ๋อสัปดาห์หนึ่งสองชั่วโมงเอง
สัปดาห์หนึ่งสามครับ
เออสามชั่วโมง
หัดเรียนสองแล้วก็อัปเดตหนึ่งใช่ใช่
อ๋อ
ประมาณเดียวทุกคน
อ่าได้
อ่า
มันโอกาสนะครับมันคือโอกาสนะ
connection ได้เรียนด้วย
เพื่อนรุ่นรุ่น
เราได้ เราเข้าไปคือพี่ปิงก็จะถามตลอดมีการแชร์ตลอดว่าเฮ้ยมีใครอยากจะพูดอะไรไหม มันเป็นเวทีนะครับ
รุ่นหนึ่งกี่คนเนี่ย
รุ่นรุ่นที่แล้วประมาณยี่สิบเศษๆครับผมอ่ะด้วยความที่เรารู้เราวันทวันกับพี่หมอเน่ง
อืม
แล้วเรารู้ว่าธุรกิจของพี่หมอเน่งเป็นยังไงเรารู้ว่าเฮ้ยคุณไม่ต้องไปหาโรงงานผลิตหรอกคุณมารับจากนี่พี่ผมเลย
อืม
คือคือเหมือนกับว่าถ้าเป็นคนอื่นอ่ะที่ไม่ได้รู้จักพี่หมอเน่งจริงๆอ่ะเห็นโรงงานผลิตเส้นไม่ตรงละก็ไม่ส่ง
อืม
แต่ผมอ่ะเข้าไปถามคนคนนั้นนะครับว่าเฮ้ยพี่ใน chapter ผมมีอย่างเงี้ยโอเคไหมลองคุยดูก่อนว่า
สนใจไหมเออสนใจไหม
ระดับประเทศ international ครับ เข้ามาดูใน บี เอ็น ไอ Connect ดูที่กลุ่มดูที่กลุ่มได้อย่างเงี้ย ก็มันก็เป็นโอกาสในระดับ international ต่ออีก นะครับ คือคือโอกาสมันไม่ใช่แค่ local ใน chapter ในจังหวัดในประเทศอ่ะมันไปทั้งทั้งโลกอะครับ บี เอ็น ไอ มันมีทั้งโลกอะเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากให้เห็นทั้งมุมที่แบบ local นะในในจังหวัดนะ ในทั้งประเทศเลยนะ แล้วก็ทั้งโลกเลย
ตีอย่างนี้ก็ได้นะครับ หนึ่งร้อยเก้า ล้าน Shop เราเองเนี่ย อยู่ที่ ยี่สิบเก้า ล้าน นะครับ ก็เป็น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขจะเริ่มต่างแล้วนะครับ จะเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว เราเป็น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สไลด์ growth ตอนเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ย ผมจะมีคำว่า Rookie Senior อะไรขึ้นมา ผมเป็นคนทำตัวนี้ขึ้นมาเอง report มองจากอะไรบอกว่าเอ้ย Rookie คือคนที่อยู่ในในปีแรกใน first year เนี่ย คุณยังเป็นคนใหม่ดังนั้นแสดงว่าเราก็ต้องมีการโฟกัสเรามา treat อีกแบบหนึ่ง ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นไฮไลท์แล้วต่อไปที่ mentor ว่าเฮ้ยคุณคุณจะต้องช่วยดูกันสักหน่อยหนึ่งไหมแล้วในขณะเดียวกันก็ในส่วนของ Power Team เองเนี่ย เพื่อนๆเป็นยังไง มีความเข้าใจไหม นะครับ
ฉันเอา แอล ซี ดี มาถูกถูกตัวหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะณณณตอนนี้นะ เพราะว่า แอล ซี ดี มันสามารถเปลี่ยนไปได้นู่นนี่นั่น ก็เอามาคุยกับพี่ตองค่ะ เพราะว่าพี่ตองเป็นคนคือนางมาสาย business development มากกว่าราชการอีก
เป็นเหมือนเป็นคลินิกคลินิกที่ปรึกษา
อ่าคลินิกที่ปรึกษาค่ะ เพราะฉะนั้นนะเอาเอาตัว product เราอะมาคุยกับพี่ตองว่า เอ้ย มันมัน work ไหมกับการทำตลาดเนี่ยพี่ตองก็จะมองเห็นค่ะ เพราะว่าบางทีอะเราอาจจะคิดว่าแบบ เฮ้ย เรายังหลงทางอยู่ว่า เอ๊ะ ฉันควรที่จะเอา product นี้มาทำการตลาดดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเป็นเกี่ยวกับเรื่อง product หรือเกี่ยวกับเรื่องตัวธุรกิจเนี่ยเอามาคุยกับพี่ตองค่ะ พี่ตองสามารถแนะนำได้ แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องเกี่ยวกับเครื่องมือ บี เอ็น ไอ เนี่ยค่ะ ทางจริง ๆ แล้วเนี่ย ทางทีมอีเวนต์เรามีจัดนะคะ จัดเป็น เรียกว่าคลินิก booster ใช่ไหมคะพี่หนึ่งแน่แล้วคนที่ถ้าเป็นเกี่ยวกับ เฮ้ย เราจะใช้เครื่องมือ บี เอ็น ไอ จากสีแดงให้มันสีเขียวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีทีมคลินิก booster อยู่นะคะ ก็คือจะมีพี่หนึ่งกับพี่จิวนะคะอ่ะเสียงปรบมือให้พี่หนึ่งด้วยนะคะ
ผมเอารายชื่อดีกว่าเนาะ เอาคนแรกเลยนะครับ ขอหลิวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแชร์เหมือนคล้ายๆวันพุธจริงความประทับใจก็คือเหมือนคล้ายๆวันพุธจริงนะครับ มีหลิว มีหมอนิ่มมีคุณเนย แล้วก็มีจริง
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็ตั้งแต่เข้า shop มานะคะ ก็ตอนแรกก็เกรงๆนิดนึงเนาะหลังจากนั้นก็ทุกคนให้ความเป็นกันเองมากแล้วก็ช่วยเหลือมากๆเลย
สวยค่ะ
ขอบคุณค่ะ พร้อมทั้งได้เล็บดีๆผลิตภัณฑ์ดีๆที่พี่ๆทุกคนแนะนำนะคะก็คือเริ่มต้นก็คือ เริ่มต้นเติมความสุขให้ตัวเองก่อน แล้วก็เหมือนได้เพื่อนใหม่ ๆ มาเพิ่มเติมแล้วก็ได้พันธมิตรธุรกิจที่ช่วยเราอย่างจริงใจ
รู้สึกว่าได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นค่ะ one to one กับพี่ยิวหมอเน่งคอยโทรหาพี่วานเองหรือว่าคุณจิ้งคุณจิ้งอ่ะขายของให้เนยอยู่แล้วใช่ไหม โดยโดยที่ตอนนี้ก็คือว่าเก่งขายเก่งกว่าเนยอยู่แล้วนะคะคุณจริงใครใครอยากรู้ว่าว่าได้ทำอะไรก็ถามคุณจริงได้ วันนี้คุยกับน้องเบสน่ารักมาก เราเรามี background อะไรที่แบบเรามาจาก เมืองข้างนอกนะคะ ก็ก็ขอบคุณนะคะสำหรับ warm welcome ที่ดีๆ แล้วก็มิตรภาพที่ดีๆค่ะ
เข้ามาทุกคนน่ารักมาก ทุกคนแทบจะแบบว่าจริงไม่ต้องไปบอกว่าเฮ้ยฉันขายกล่องฉันขายอะไรทุกคนเดินมาถามเลยแบบทำอะไรอ่ะแบบจะช่วยเหลือยังไงได้บ้างตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ซึ่งจริงรู้สึกว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของคนที่อยู่ บี เอ็น ไอ ละที่พร้อมที่จะช่วยเหลือให้ก่อน ซึ่งตัวเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีเหมือนที่พี่หมอนิมบอกว่าเฮ้ยแบบเข้ามาแล้วมันอบอุ่นอะแล้วทุกคนพร้อมจะเป็นมิตรกับเรา ยังไม่ต้องพูดถึงขายของเขาพร้อมที่จะเป็นมิตรกับเรา มันเลยทำให้เรารู้สึกว่า เออเราเราอยู่ที่นี่ได้อะเราเราจะมีความสุขกับการทำธุรกิจที่นี่เนาะแล้วก็อันจุดที่สามที่จริงอยากจะขอบคุณทุกคนก็คือว่าตั้งแต่เข้ามาตั้งแต่สัปดาห์แรกอะค่ะ ตั้งแต่เดือนเมษาเออเดือนมีนาประมาณสักอังคารที่สิบห้านะถ้าจริงจำไม่ผิด ตั้งแต่อาทิตย์แรกต้องบอกว่าอาจจะเป็นความโชคดีของเราด้วย ทุกอาทิตย์จริงไม่เคยมีอาทิตย์ไหนที่ไม่ได้ rep เลยค่ะ ได้ rep ทุกอาทิตย์มาตลอด ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญที่อยากจะบอกก็คือมันคือคำนี้จริงๆว่า Power Chapter คือ Power Chapter ไม่ได้แปลว่ามีแค่ shop มีแค่ พี โอ ทุก rep มาจากทุกที่ค่ะ ทุกคนให้จริง rep จากทุกที่เลย ซึ่งแบบน่ารักมาก
เป็นประมาณเกือบสองปีแล้วเนาะ สิบปี อ่าเกือบสิบปีเออ
บอกว่าอย่าพูดไปค่ะ
ก็มีความรู้สึก
อยู่แล้ว
ดีใจค่ะที่มีเพื่อนๆนะคะ อยู่ใน บี เอ็น ไอ คือประทับใจทุกทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่อยู่ในนี้ คือคือพี่วันมองว่าของพี่วันเติบโตได้ก็เพราะว่าจริงๆเข้ามาสู่ บี เอ็น ไอ ค่ะ ที่ได้รู้จักเพื่อน บอกตรงๆเลยว่า จริงๆแล้วคือคำว่าเพื่อนอ่ะมัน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 ไม่รู้พูดพูดพูดอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้คำว่าเพื่อน
ร้องไห้ก็ได้นะ
นะยัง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 คือคำว่าเพื่อนเนี่ยมัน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 ลึกไปมากกว่าที่จะจะบอกว่าธุรกิจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ความเอื้ออาทรความห่วงหากันเนี่ยมันมากกว่ายอดธุรกิจด้วยซ้ำในสิ่งที่พี่วันต้องการนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งที่นิ่มประทับใจที่สุดเลยก็คือวันนั้นผ่าตัดอยู่ ทุกคนในห้อง เก้าสิบกว่าคนรู้ว่านิ่มอ่ะผ่าตัดคนไข้นิ่มอยู่บนเตียงไฟดับ นิ่มผ่าตัดไม่ได้กรีดตาไปแล้วข้างหนึ่งยังไม่ได้เย็บ อีกข้างหนึ่งกรีดข้างอีกข้างหนึ่งกรีดด้านล่างเสร็จแล้วต้องตัดหนังข้างบนไม่ได้กรีดค่ะ เพราะว่าไฟดับ ไฟดับคือนิ่มไม่รู้จักด้วยซ้ำว่า ยู พี เอส อะไรน่ะคืออะไรแฟนก็ไม่อยู่ อ่าเครื่องสำรองไฟอ่ะเสร็จแล้วคือนิ่มโทรหาเค้กนิ่มโทรหาคุณคุ้มเอ่อเค้กส่งมาให้อีกสองลูกอาริตาอยู่ข้างหน้าโทรหาพี่หมอนิ่มเอาของหนูไหม สรุปคือนิ่มได้ของนิ่มเองที่มี ยู พี เอส อยู่ที่คลินิกอะค่ะหนึ่งลูกแล้วก็ไม่เสร็จค่ะ ได้ของอาริตาอีกหนึ่งลูกจบเคสค่ะ นิ่มเสร็จเคสผ่าตัดด้วยความที่นิ่มอิ่มเอมแล้ววันนี้คนไข้ก็มาหานิ่มแผลสวยมากไม่ช้ำเลยแม้แต่นิดเดียวคนไข้บอกว่าคุณหมออ่ะเป็นหนึ่งในคนที่สามารถที่จะตัดสินใจอ่ะทำให้เขาอ่ะประทับใจและมั่นใจได้เลยว่าสิ่งที่นิ่มตัดสินใจอ่ะคือแบบ นิ่งแล้วก็แบบไปข้างหน้าไฟดับแล้วทำยังไงอ่ะหนึ่งชั่วโมงฝากขอบคุณเพื่อนคุณหมอด้วยนะคะ ที่ทำให้พี่รู้สึกได้ว่าคุณหมอตัดสินใจได้เยี่ยมเลยวันนี้เขาก็พูดอ่ะวันนี้เลยนะคะคือนิ่มรู้สึกว่า บี เอ็น ไอ อ่ะมันไม่ใช่แค่เอ้ยเพื่อหาลูกค้าให้กันแต่คือนิ่มคือเคียงข้าง คือความสัมพันธ์คือแบบเฮ้อมัน miracle มากนิ่มขอโทษนะนิ่มไม่เคยได้คุยกับเค้กเลยนิ่มไม่เคยได้ได้ one to one กับเค้กเลยแต่สิ่งที่นิ่มได้คือ เค้กให้คนขับรถมาเอา ยู พี เอส อีกสองลูกเป็นลูกที่สี่ถูกไหมของนิ่มหนึ่งลูกของอาริตาหนึ่งลูกใช้งานอยู่ของเค้กอีกสองลูกให้คนขับรถมาให้แล้วนั่งเฝ้า
โอ้น่ารักมาก
รอนิ่มรอนิ่มผ่าตัดเสร็จเพื่อจะเอาสองลูกนั้นกลับบ้านสำหรับนิ่มคือ บี เอ็น ไอ ไม่ใช่แค่การหาลูกค้าให้กัน จะร้องไห้ คือจะเป็นพวกเซน sensitive กับเวลานิ่มไป touch ความรักที่นิ่มได้รับอะค่ะคือนิ่มจะเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยคือนิ่มสัมผัสว่านิ่มได้รับความรัก นิ่มได้รับความเอื้อเฟื้อซึ่งนิ่มมองว่านิ่มไม่รู้จะหาได้จากที่ไหนเค้กเป็นใครอะเค้กยังไม่เคยรู้จักนิ่มเลยอะ คือ shop ยังเห็นหน้ากันบ้างอะแต่สำหรับนิ่มคืออ้าวแล้วคนอื่นล่ะแน่นอนคือนิ่มสรุปใจความเลยว่าที่เหลือทุกคนจะเป็นแบบนั้นสำหรับนิ่มอะ เพราะคุณอยู่กันมาก่อนคุณรักกันน่ะคุณถึงส่งความรักนั้นมาหานิ่มคือครั้งนี้เป็นครั้งที่นิ่มแบบ คือตื้นตันอิ่มเอมแล้วก็รู้สึกได้ว่านิ่มก็จะเป็นใครสักคนหนึ่งในนี้ซึ่งนิ่มก็จะเป็นความรักให้กับทุกคนเช่นเดียวกันและหนึ่งในนั้นคือพี่พงษ์ นิ่มส่งสิ่งนี้กับพี่พงษ์โดยที่พี่พงษ์ก็บอกนิ่มเหมือนกันว่าเออแปลกใจจังทำไมเพิ่งเข้ามาแล้วสัมผัสความรักที่นิ่มมีให้เออนิ่มเป็นแบบนั้นแหละ แล้วนิ่มก็รู้สึกว่านิ่มทนไม่ได้ที่แบบเออเห็นพี่พงษ์กังวลแล้วถ้ามีอะไรที่นิ่มเลือกที่ดีที่สุดให้พี่พงษ์ได้นิ่มจะเลือกสิ่งนั้นนิ่มบอกพี่พงษ์ว่าถ้าพี่พงษ์เป็นพี่ชายแท้ๆของนิ่มนิ่มจะฝากให้เพื่อนนิ่มคนนี้ที่เป็นอาจารย์แพทย์ที่ศรีนครินทร์เป็นคนผ่าให้ ใช่แล้วพี่พงษ์ก็ไปผ่าจริงๆ คือคือ บี เอ็น อาร์ แผลเสร็จแล้วใช่ค่ะแล้วก็วันนี้น่าจะกำลังเอ่อเอ่อฉายแสงเพิ่มเพราะว่าครบหนึ่งเดือนหลังผ่าพอดีใช่คือก็ก็พี่ดาวก็คือรักนี่มากเลยมาหา หาลูกค้ามาให้ เอาขนมมาให้ไลน์หากันตลอดอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแบบนิ่มเพิ่งเข้ามาเมื่อวันที่เจ็ดธันวาแต่สิ่งที่นิ่มได้รับคือ มันเกินกว่าที่นิ่มคิดไว้เยอะค่ะ นิ่มเข้ามาแบบนิ่มแบบ เหมือนผีบ้าผีบอเข้ามาก็ได้ เพราะว่าไม่รู้เลยว่าต้องเจออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่รู้ว่าพี่แพทอยู่ในนี้ด้วยเราเจอกันอยู่ที่ใน แอ แอล พี อะนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ขอบคุณตัวเองที่พาให้ตัวเองเข้ามาอยู่ในพื้นที่นี้ แล้วมันยอดเยี่ยมสำหรับนิ่มค่ะ
ต้นแบบของ
My dear friend, where have you been? Where have you gone? What did you win? Someone there, are you listening? Is it too late? My dear friend, we felt the sunshine, we found the gold. We thought we'd be forever young, but now I know we can't keep floating, we have to fall. This is the beat of broken hearts, is it all lost? We can't go on again, 'cause you seem like you want it back. My head is spinning off the edge, and I'm giving in way too fast, way too fast. My dear friend, you know I give in. Been waiting so long to feel it. All of these years, I've been listening. Are you all so numb? Do you still pretend? We felt the sunshine, we found the gold. We thought we'd be forever young, but now I know we can't keep.